มันไม่มีไง
เฮียต้องเข้าใจอย่างหนึ่งไอ้เรื่องไอ้เรื่องร้องขอรอผลมันเรื่องของพราหมณ์เขาพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปสอนอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละเวลาพระพุทธเจ้าสอนใครพระองค์ก็ทรงโต้วาทะไง
เข้าใจไหม แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยไปห้ามไงชาวบ้านทำเนี่ยเขาไม่ห้ามไม่ถ้าชาวบ้านทำพระพุทธเจ้าไม่ไปห้ามเขา
โต้วาทะว่าเอ้ยให้เดินกลับมาอยู่ในหลักอริยสัจสี่ให้ตัดเรื่องนั้น ก็ไม่ห้ามแต่พระพุทธเจ้าก็บอกสอนไงว่าให้เดินออกจากมันนะมันเป็นหนทางที่แก้ทุกข์ไม่ได้
ตรงไหนวะที่พระพุทธเจ้าบอกไม่มีไปหามาสิ
มีพระพุทธเจ้ายังพูดเรื่องการทุบหม้อน้ำไอ้หม้อน้ำมันเนยกับหม้อก้อนหินนั่นนะว่าทำแล้วมันโดนบันดาลไม่ได้นะพระพุทธเจ้าก็ยกตัวอย่างเรื่องนั้นว่าเธอจะทำพิธีดิให้ก้อนหินลอยขึ้นมาให้น้ำมันเนยจมลงไป
เบียร์ฟังนะที่พระพุทธเจ้าไปสอนแต่ละคนเนี่ยถามแพรรี่ก็ได้ที่พระพุทธเจ้าไปยกตัวอย่างเธอเธอต้องจำแนกว่าอันนั้นนะเขามีบุญมีบารมีมันถึงเวลาของเขาแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ รู้ว่าคนนี้ถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าไปโปรดเนี่ยคนนี้บรรลุแน่นอน แต่เบียร์ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเบียร์ไม่รู้หรอกว่าเบียร์พูดไปตรงนี้แล้วคนนั้นจะหลุดออกจากสักมิจฉาทิฏฐิได้ไหมคนนั้นจะหลุดออกจากการร้องขอรอผลดลบันดาลได้ไหมพอเราไม่รู้เนี่ยเราไปพูดตรงนี้มันทำให้เกิดการตีกระทบไปทั่ว เข้าใจที่พี่พูดไหม
เข้าใจผมเข้าใจแต่สุดท้ายมันต้องเป็นไปตามอินทรีย์บารมีแต่ละคนไหมล่ะครับ
เออ เพราะฉะนั้นจะไปเอาพระพุทธเจ้ามาบอกว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดเป็นการทั่วไปเลยนะพระพุทธเจ้าจะไปพูดอย่างพราหมณ์เนี่ยพระพุทธเจ้าไปพูดเรื่องการลงอาบน้ำว่าพราหมณ์เธออาบน้ำมันละกี่ครั้งการอาบน้ำเนี่ย เพื่อชำระอะไร ถ้าเธอบาปของเธอจะชำระได้แล้วเนี่ยปลาเหล่านี้ บุญของเธอก็จะถูกชำระไปหมดปลาเหล่านี้ก็จะสามารถที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ อันนี้เรื่องการอาบน้ำล้างบาปแล้วพราหมณ์คนนั้นก็ทำไมคะก็บรรลุธรรมเพราะพระพุทธเจ้าเล็ง ท่านมีข่ายพยานที่จะเล็งเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากว่าเราจะไปเอาบางอย่างเนี่ยนะในพระไตรปิฎกแล้วมาพูดไปกับเป็นการทั่วไปเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยจะต้องบรรลุธรรมถ้าฉันพูดตรงเนี้ยจะต้องบรรลุเนี่ยมันไม่ได้
แต่ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะครับ
ไม่ใช่เบียร์ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องเดียวกันหมดเราไม่ได้ว่าพี่ก็ไม่ได้ว่าแต่พี่บอกว่าเวลาที่เบียร์แสดงอ่ะเบียร์ก็ต้องแสดงว่าอ่ะถ้าคุณเนี่ยนะเบียร์เบียร์ไปโจมตีมันจะกลายเป็นเบียร์ไปโจมตีพวกร้องขอรอผลดลบันดาลที่เขาเป็นต่างศาสนากับเราอ่ะ เขาไม่ใช่เราอ่ะ เบียร์ก็ต้องพูดว่าเออถ้าเป็นคนพุทธนะอาจารย์อยากจะให้ยึดถือตรงนี้อยากจะให้ทำตรงนี้ไม่ต้องไปว่าเขา เพราะเขาไม่ใช่อาจารย์ของเรา
แต่เวลาพระพุทธเจ้าไปโต้วาทะกับพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นพระองค์ก็พูดเฉพาะในมุมอริยสัจนะครับพูดได้ล้างความเห็นผิดนะครับแล้วก็มีทั้งคนที่บรรลุและก็มีทั้งคนที่ไม่บรรลุ นั่นหมายความว่าทั้งบรรลุและไม่บรรลุก็นั่งรวมอยู่ในที่เดียวกันแล้วพระองค์ก็ทรงใช้ธรรมะเดียวกันในการแสดงนะครับ
อืม ไม่ คนที่ไม่บรรลุเขาก็ถึงสรณคม เป็นวาสนาของเขา
มันมีที่ไม่ถึงนะครับก็ยังเดินออกไปก็มีนะครับ
อืมเอามาดูเลย มา
มีครับเยอะแยะเลยที่บรรลุธรรมกันแล้วไม่บรรลุตามไม่ตาม
นี่ไงแพรรี่พี่ถึงบอกไงว่าเดี๋ยวมันต้องไปเจอ
อย่างนั่งอยู่ในที่นั้นบรรลุกี่คนอีกที่เหลือไม่บรรลุธรรมอย่างเงี้ย
เอาพระไตรปิฎกมาดูกัน
มันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี
เออต้องไปเอาพระไตรปิฎกมาดูกันตรงเนี้ย
มีครับอันเนี้ยถ้าอันเนี้ยผมกล้ายืนยันว่ามีครับ
อืมอืม